ขอให้ลูกหลานทั้งหลาย ถ้าคนไหนมันจนก็ขอให้หายจนเสีย ถ้าคนไหนมันรวยก็ขอให้รวยจริงๆไป มีอายุมั่นขวัญยืนไปท่านลูกหลานเอ้ย
ในเวลานี้พร้อมแล้วที่จะประกาศผลการออกเลขรางวัลให้ท่านรับทราบ ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนา ประจำงวดที่ 92 ออกครั้งวันที่ 12 เดือนพฤศจิกายน ปี 2021 รางวัลเลข 6 โต เลขที่ออกได้แก่ หมายเลข 425153 425153 รางวัลเลข 5 โต ได้แก่หมายเลข 25153 25153
ก็ผ่านกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับหวยลาวงวดที่ผ่านมาใครถูกรางวัลแอดมินก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
เรามาวิเคราะห์กันต่อเลยกับงวดประจำวันที่ 15 พฤศจิกายนนี้นะครับ วันนี้แอดมินก็ได้รวบรวมเลขจากสำนักต่างๆมาให้อีกเช่นเคยนะครับ จะมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ ไปรับชมกันเลยครับ อัตราความเป็นไปได้ของตัวเลขนะครับ 5 งวดนี้เขาให้กันมาเยอะที่สุดเลยนะครับ ซึ่งได้ออกมาแล้วถึง 3 งวดติดนะครับ รองลงมาก็จะเป็นเลข 2 เลข 1 และเลข 9 นะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวนะครับ ชุดเด่นก็จะมีดังต่อไปนี้นะครับ มี 2 กับ 1 นั่นเองนะครับ 260 951 625 119 และชุด 2 ตัวนะครับ 25 26 23 และก็ 24 นะครับ 10 14 18 และก็ 19 นั่นเองนะครับ สำหรับเล็งตรงเป้านะครับ จับตาเอาไว้ให้ดีนะครับ มีโอกาสที่จะมาสูงนะครับ นั่นก็คือ 1 5 9 จับกันให้ดีนะครับ
มีเลขไหนตรงใจเพื่อนๆกันบ้างไหมครับสำหรับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางไม่ได้การันตีว่าจะถูกเสมอไปนะครับแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนคิดเหมือนแอดหรือมีเลขสวยๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ ถ้าหากคุณชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอัปเดตวันต่อวันและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ